รูปแบบหลายแง่หลายมุมแล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัยของของ รัฐบาล ก็ไม่เป็นไรต่อให้รัฐบาลกลั่นแกล้งหรือย่ำยีเราแค่ไหนพวกเขาเหล่านั้นก็ต้องตายอยู่ดีแล้วสำคัญคือเขาจะต้องฝังบาปที่เขาทำกับพวกเราอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกัน เนี่ยชนะเขาด้วยการเข่นฆ่าหรือด้วยกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ นี่แหละ พอเวลาเขามาเกิดมาอีกทีหนึ่งทำไมก็ไม่เห็น เพราะว่าบาปกรรมที่เขาสร้างไง หรือบุญกุศลที่เขาสร้างอะไรอย่างเงี้ยมันสนองหมดไง เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันให้ผลระยะสั้นบางสิ่งบางอย่างให้ผลระยะยาว เหมือนกับเราปลูกถั่วงอกนี่แหละ เราเมล็ดถั่วเขียวมามาเพาะนี่ เจ็ดวันเราอาจได้กินแล้ว เป็นถั่วงอก แต่ถ้าเราต้องการ ให้มันเป็นถั่วเขียวเหมือนเดิมก็ต้องรอไปยาวหน่อยนานหน่อยนะ มันเป็นอย่างนั้นท่านบอกว่าบางสิ่งให้ผลระยะสั้นบางสิ่งให้ผลระยะยาว อย่างเงี้ยเหมือนกัน ที่ชาวโลกเขามาดำเนินเนี่ยบางอย่างก็ระยะสั้น เหมือนเราไปซื้อขนมในตลาดนี่แหละ พอเลยซื้อขนมหน่อยราคาเท่าไหร่ อันหนึ่งบาทเอาจ่ายไปหนึ่งบาท กินเอามากินได้เลยจะนั่งกินยืนกินตีลังกากินก็เรื่องของคนซื้อแล้วหมดธุระของคนขายแล้ว เห็นไหมไอ้ก็เรียกว่าระยะสั้น แต่ถ้าระยะยาวอีกเป็นยังไง ซื้อขนมบาทหนึ่ง ได้จ้าแล้วก็ยิ้มให้กันหวานๆอ่าเยอะเริ่มเริ่มแล้วเริ่มได้ผลระยะยาวแล้ว คนซื้อก็เห็นอุ้ยคนนี้ยิ้มดีพูดดีขนมก็อร่อย มันฝังเข้าไปแล้วฝังไปในใจของผู้ซื้อแล้ว เห็นไหมอันนี้เป็นผลระยะยาวแล้ว วันหลังก็มาซื้ออีกมันยาวอย่างนั้น มันสั้นๆยาวๆยาวแบบสั้นๆเห็นไหม แต่ถ้าวันใด วันในวันใดพูดไม่ดี มันก็เกิดกระท่อนกระแท่นอีกมาอีกแล้ว เพราะอย่างนี้แหละท่านถึงบอกให้ฝึกจะได้รอบรู้ในกองสังขารทั้งหลายถึงจะได้ชื่อว่าปัญญาได้ไง ถ้ามีปัญญาสักอย่างเดียวนะทีนี้ก็หมดเรื่อง แต่ต้องเป็นปัญญาจริงๆนะไม่ใช่ปัญญาสัญญานะ เป็นปัญญาที่เกิดจากส่วนลึกของใจในเกิดจากจิตใต้สำนึกเนี่ย ต้องเป็นปัญญาตัวนี้ มันถึงจะไปไหนไหนต่อไหนได้ ไปอยู่ที่ไหนก็เหมือนเดิมเพราะเอาใจไปด้วยไง เราเข้าใจเลยไปอยู่ที่ไหนก็เหมือนเดิมเพราะมีใจเป็นด้วย เพราะทุกอย่างเกิดที่ใจพอเข้าใจข้อนี้แล้วก็หมดเรื่อง จะทำยังไงก็เห็นจะยิ้มไม่ยิ้มเห็น เห็นรู้เห็นอะไรอย่างเงี้ย เรียกว่ารักษาตนให้ปลอดภัย เพราะแต่ละวันแต่ละวันนี่เราเราไม่ได้โกรธใครเลยนี่ สิบปียี่สิบปีสามสิบปี อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมมันบริสุทธิ์ระยะยาวไง นี่ถ้าคนถ้าคนยังไม่ชำนาญนี่ วันไม่รู้โกรธใครกี่ร้อยกี่พันคน <laughs> เออ เออ ทั้งที่ใจก็ใจตัวเองเนี่ยยังเอาโกรธไปป้อนอีกเห็นไหม ยังเอาโกรธเอาเกลียดไปป้อนเนี่ยมันยังไงล่ะ ไม่เมตตาตัวเองเหรอ แต่ว่าไอ้กูก็เมตตาตัวเองนะกูก็รักตัวเองนะแต่เอาแต่ของไม่ดีให้เจ้าของ มันเรื่องอะไรล่ะเห็นไหม นั่นแหละผู้ฝึกกับผู้ไม่ฝึกมันต่างกันอย่างนั้น มันบอกฝึกเถอะ ฝึกยังไงก็ฝึกให้รู้ตัวเอง นอนก็ให้รู้ กินทำพูดคิดก็ให้รู้ ระลึกรู้เข้ามาให้อยู่กับผู้รู้ให้ได้ ทำความเข้าใจกับผู้รู้แล้วสิ่งถูกรู้ทั้งหลายก็จะคนละส่วนกัน เราก็เห็นรู้ที่มันเป็นอุปทาน และเราก็จะเห็นรู้เห็นเข้าใจ มันจะแยกกันออกมาอย่างนั้น พอรู้เห็นเข้าใจนะมันจะตัวสติสัมปชัญญะไง เราก็ฝึกฝึกรู้นี่แหละ แต่มันจะเกิดเป็นสติสัมปชัญญะ ก็เกิดมาจากตัวนี้แหละ เกิดมาพวกควบคุมรู้อีกทีหนึ่งไง ถ้าจะบอกว่ามันอยู่เหนือรู้ตัวจริงอยู่เหนือรู้ มันเป็นอย่างนั้น เราเห็นชาวโลกเขาเถียงกันมันตลกมันสนุกสนานไปกับเขาไหมอ่ะดูที่ คุยกันจนหน้าแดงหน้าดำมันไม่ยอมมันครับ ไม่ยอม เออ มันพูดเรื่องคนอื่นแต่มันพูดโอ้โหหน้าแดงหน้าดำเอาจริงเอาจังตาแทบถลนออกมาจากโลก ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นก็มันไม่โอเข้ามาไง มันไม่โอปนะเยโกมันไม่น้อมกลับเข้ามาในขณะที่มันพูด อืม มันไม่โอเข้ามาดูหน้าตัวเองอ่ะ ถ้ามันมีสติอุ้ยกูทำหน้าอยู่ยังไงกูพูดถึงคนนั้นคนนี้ดูกูหน้ากูสิเอ๊ะหน้ากู มันน่าดูหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม มันต้องมีตัวนี้ท่านบอกว่าโยนิโสมนสิการไง โอ้ยเหนื่อยเลย เป็นอย่างนั้น มันกลายเป็นเรื่องตลกไปหมด ดูดิพวกนักข่าวนักข่าวที่ก็ออกมาที่เราดูกันเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องตลกไปหมดเลย โอ้ยขยันขยอจะเอาข่าวอย่างงู้นจะเอาข่าวอย่างนี้ แต่มันไม่ยอมหันกลับมาดูหน้าตัวเองอะดูสิ เนี่ยเราเราคนดูมันดูหนังโอ้ย ไม่รู้จะไปบอกยังไงไปบอกมันก็บอกไม่ได้เดี๋ยวมันก็ว่าเสือกอีก <laughs> เดี๋ยวจะตกนรกนะเดี๋ยวมึงจะเจอเหตุร้ายอย่างนั้นอย่างนี้ก็หาว่าแจ้งอีก เดี๋ยวมึงจะเจอของดีนะดีสำหรับระยะสั้นนะดีสำหรับระยะ เรารู้แต่ก็บอกมันไม่ได้ไง แต่ถ้ามันมาหาเราติบอกได้ สบาย แต่มันจะมีโอกาสมาไหม จะมีสักกี่คนที่มันจะมีโอกาสเจอเรา <laughs> มันเป็นอย่างนั้น เห็นไหมจูมงอายุแค่นี้สามารถทำงาน สามารถรับผิดชอบงาน ดูสินี่คือความแตกต่างระหว่างผู้ฝึกกับผู้ไม่ได้ฝึกไง มีบางคนยี่สิบสามสิบปี บางคนก็ยังไปกินเหล้าเมาสุราอยู่ เห็นไหมมงแค่สิบกว่าปีเองสามารถรับผิดชอบงานอะไรต่อมีอะไรได้เห็นไหม ความเป็นใหญ่ความเป็นผู้ใหญ่มันมาจากจิต จิตนี่แหละมันยิ่งใหญ่ ฝึกมันให้ดีเถอะ ฝึกมันให้ดีอย่างนั้นก็ดี ให้มันรู้หน้ามันให้ได้ มันเป็นอย่างนั้น เห็นไหมทำมันนั้นมันก็เริ่มมันก็เริ่มได้ครึ่งจากครึ่งทางแล้วมั้ง เฉพาะหลังนี้นะ เฉพาะตรงตรงนี้ <laughs> จะครึ่งทาง เห็นไหม นั่นแหละเกิดจากการฝึกทั้งนั้น
ฝึกข้างนอกด้วยข้างในด้วย
ใช่ คือมันเกื้อกูลกันอยู่แล้วไง งานนอกก็สดใสงานในก็เบิกบาน มันมาด้วยกัน ทั้งทั้งที่เนี่ยถ้ามองในรูปแบบของโลกนะ มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมันลำบากไง ลำบากด้วยไม่มีทุนที่จะทำด้วย ไม่มีที่อยู่อาศัยด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับชาวโลกเขาอะ แต่สำหรับเรามันก็ไม่น่ากลัวไง จะกลัวทำไมก็มีแค่ไหนก็ทำแค่นั้น มีคนช่วยก็สาธุไม่มีคนช่วยแล้วไป เห็นไหม ก็ยังไงเดี๋ยวเราก็ตายอยู่แล้วอ่ะมันอยากได้บุญก็ทำไม่อยากได้บุญก็ช่างเขาละ มันไม่ใช่สิทธิของเราสิทธิของเขาอ่ะ ใช่ไหม เราก็แค่เป็นสักขีพยานอย่างเขาช่วยมาเอาเป็นสักขีพยานบุญของเขา เขาได้ทำเขาได้ช่วย ถ้าสมมติว่าเขาตายอย่างนี้ ต้องเขาตายปุ๊บอย่างนี้เขาก็ต้องถามใช่ไหมเขาก็ต้องไปพูดเนี่ย กระหม่อมฉันหรือ ตัวดิฉัน ได้ช่วย บุคคลผู้นั้นผู้นี้อย่างนี้ เกิดยมพบาลถามใช่ไหมล่ะก็ยังจะพูดได้ว่าได้ช่วยคนนั้นคนนี้ ยมพบาลก็จะช่วยใครชื่ออะไร ใช่ไหม เขาก็จะเปิด อ่าอะไรเขาเรียกอะไร อ่าเวสสุวรรณ คำว่าเวสสุวรรณนะ ใครเข้าใจไหมอ่ะเวสสุวรรณนะ ถ้าใครเข้าใจถึงจะเห็นนะเวสสุวรรณถ้าใครไม่เข้าใจก็ไม่เห็น เป็นอย่างนั้น